สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติครับ
แต่เอ๊ะเรามาทำอะไรกันที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติกัน
ครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับสาขาวิชาสาขาหนึ่งนั่นก็คือสาขาวิชาเกษตรป่าไม้นั่นเองครับครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
ไปกันเลย เย้
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตถามนะครับว่าสาขาวิชาเกษตรป่าไม้เนี่ยเป็นหลักสูตรอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ เกษตรป่าไม้หรือว่า Agroforestry นะคะ คือหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเกษตรป่าไม้ ก็คือจะเรียน 4 ปีนะคะ หลักสูตรนี้
ครับแล้วผมอยากทราบว่าคำว่าเกษตรป่าไม้เนี่ยครับมันเป็นวิชาเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ ครับและนี่นะครับเราก็อยู่กันที่อาคารปฏิบัติการสาขาวิชาเกษตรป่าไม้นะครับ ซึ่งเป็นอาคารประจำสาขาของเราครับ
ซึ่งใช้ในส่วนของการทำวิจัยชั้นปีที่ 3 แล้วก็ชั้นปีที่ 4 ค่ะ
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทราบเกี่ยวกับสาขาวิชาเกษตรป่าไม้มากขึ้นแล้วนะครับ